บ อ่า ตอนนี้สาวอิงออนกำลัง ขายสบู่กันอยู่หน้าเวทีนะครับใคร มาถึงแล้วสนใจสบู่อิงออนก็มาซื้อได้นะครับ สวัสดีครับอ่า เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศ หลังเวทีกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราปิดทางก่อน นะโอเค แชร์แล้วค่ะ ชัดจ้าดูจากกรุงเทพขอบคุณครับสวัสดีแฟนๆ ทางกรุงเทพนะครับ ยังไม่ได้ดูคิวงานเลยว่าอีกเมื่อไหร่หมอลำจะได้ไปหวัดดีครับไปไหนกัน ไปห้อง เอาไปอื้อครับโอเค เราไปหลังเวทีก่อน แต่ใต้เวที น้องๆน่าจะทำการกำลังแต่งตัวอยู่ สวัสดีครับ เฮ้ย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  อ๋อนี่ไงคนดูอยู่นี่สวัสดีค่ะ มาถึงที่ ร้านค้าของเรานะครับ อืม สวัสดีค่ะ เรากำลังเดินทางโอ้ยลมฝุ่นฝุ่น สวัสดีครับ โล อ่า ใครอยู่นี่ โอ้ เนื้อเดียวสวัสดีครับ ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ เป็นอย่างคือบร้องเพลงจะมากี่วันแล้ว
<coughs> คออักเสบแล้วก็เป็นภูมิแพ้เสียงหายครับ
ได้ขึ้นลำไหมพี่ไม่ถึง พี่ไปนอนก่อน
ลำครับลำลำทุกวันครับแต่ว่าเพลงที่มันคีย์สูงแล้วก็ต่อเนื่องร้องไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ มัน มันบ่ฮ้อนเนาะครับ
มันจะแหบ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 เรื่อยๆเลยื
อ ม ยังไม่หาย
อันนี้ดีขึ้นครับ
มียาเยอะไหมครับ โอ้
อำนวยการจาก เกษมราช
กี่เม็ดยา อืม โอ้โห
เกษมราชอ่า อรัญ
อรัญประเทศ แทบจะไปโรงพยาบาลทุกจังหวัดเลย
ใช่ครับ
ไปชัยภูมิก่อนตอนแรกได้แผล แม่งจะกี่จุดแล้วนะครับ
ฉีดยาเข้า ก็เลยดีขึ้นครับ
เป็นกำลังใจให้ช่วงลำก็
ลำได้
พี่กุ้งร้องคือเก่ามื่อนี้
น่าจะวันนี้น่าจะได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวไปไปให้กำลังใจหน้าเวทีครับ พี่เด้เอกสาว ลีน่าชะนิสาสวัสดีครับ เตรียมตัวแล้วบอกไม่ไม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อืมมาคนเดียวเหรอครับน้องมิมิ อยู่ไหนนะ มิยังไม่มามิกี่ยังไม่มา อืมอยู่กับ น้องลีน่าแต่งหน้า เก่งเนาะแต่งหน้าเอง อืม แม่มาวันนี้ เดี๋ยวไปเชียร์นะครับเพื่อนว่าแม่มา นี่เรามีราวตากผ้า เดี๋ยววันสิ้นเดือน ซื้อของมาให้ ซื้อเลยนะ ไม้แขวนเสื้อ มันยืดแล้วนะ พี่ครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วครับน่าจะเป็นงานบุญ ครับพี่โบสวัสดีครับ sound check เสียงวะครับ
แม่นครับ
อืม เตรียมตัวแล้ว
แสดงว่า อันลำเรื่องลำเรื่องเราเราใช้เพลงเดิมมาตั้งแต่เปิดวงยังไม่ได้เปลี่ยนครับก็เลยเอาเพลงนี้มา
เปลี่ยนบอก อ๋อ
ให้แดนเซอร์ได้เปลี่ยนบรรยากาศในการฟ้อนนะพี่
จะไปรอหน้าฟังแสดงว่าไลฟ์สดเขาจะได้ฟังได้เนี่ย
น่าจะใช่ครับ
ทุกคนต้องซื้อกลุ่มเข้านะครับซื้อกลุ่มปิดกันนะครับ
แม่นครับผม ไล่สดมีแนวแม่ๆพี่น้องในเบื้องหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องอย่าลืม ซื้อบัตรกลุ่มปีวันที่ยี่สิบหกพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ยังทันพี่น้องเฝ้าหนึ่งร้อยบาท
ครับ
กติกาเดิมนะครับผม
โอเคขอบคุณครับมาดูพระเอกโบกันนะครับสวัสดีครับ
พอกันในกลุ่มปีมีแนวมาฝากพี่น้องหลายอย่างครับ มาเด้อพี่น้องเด้อครับผม
Good everyone อ้าวบอแมน Good ยังก่อนนะ Good everything guy from Philippines hello Welcome to Thailand มาดู หมอลำนะครับขอบสวัสดีแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะครับโอ้ดีใจจัดมี แฟนๆชาวฟิลิปปินส์เข้ามารับชมด้วยนะครับอ๋อเมื่อกี้นี่เอกได้แต่งตัวอยู่แอดมินลืมเดินเข้าไปเลย อืม เราเช็คเสร็จแล้ว เหลือเพลงใครต่อไปเอาไปดู อย่าลืมนะครับทุกคน กลุ่มปิดวันพรุ่งนี้แล้วต้นนี้โอ้ยบอกว่าที่ยี่สิบหก อ่า เหลือมีใครร้องอีกไหมครับต่อไปเพลงใคร อ่าต่อไปเพลงใคร ต่อไปเพลงใครครับ หมดแล้ว โอเค นักดนตรีก็เพิ่ง sound check sound เสียงไปนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ แฟนๆมาตอนนี้ก็ยังทันนะครับตอนนี้เรา อยู่กันที่วัดโนนลีสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้พี่โรสก็เป็น sound engineer รอบดึกของเราคอมเสียงโรสสวัสดีครับ อืม จะเห็นหน้าค่าตาให้ทบ เช็คมอนิเตอร์เช็คเสียงนะครับว่าแต่ละตัวจะออกไหมนี่คือสิ่งที่พี่โรสเช็ค มีกี่ตัวก็เช็คหมดเช็คแล้วเช็คอีก เพราะว่ามันต้องจูนไปเช็คไปนะครับทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับ เราอยู่วัดโนนลีจังหวัดสุรินทร์นะครับตาลมภาพ ลมค่อนข้างแรงนี่ตอนนี้รอ ดูว่าตอนนี้เรามัดเชือกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปอยู่ข้างล่างดีกว่าเพราะว่าฉาก ต้านลมเหลือเกินนะครับ อ่าแล้วเรา น่าจะอยู่หน้าเพจเพราะว่า จำบ่ได้เด้อแอดมิน เปิดเป็นมือ <laughs> อะไรนะครับอืมฉากต้องลงแหละปอนว่า เอาฉากลงไหมครับ
ลมแรง
โอเค เฟยสวัสดีครับ เฟยสวัสดี ที่มีแขกอยู่แล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ห้านพระระเบียบวาทศิลป์ อ่า แต่ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเต็นท์ส่วนตัว ลมแรงลมเย็นๆครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าหนาว ไม่ร้อนแห้งดี กำลังแห้ง ให้ อยู่วัดโนนลีนะครับ อำเภอสำโรงทาบจังหวัด สุรินทร์ ตอนนี้บั้งไฟห้านบั้งไฟยังอยู่ครับห้านบั้งไฟยังอยู่ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็โอ้ยบรรยากาศ อยู่ที่ร้านน้ำสวัสดีค่ะ อ๋อมีแต่พระเอกใหญ่นะครับอยู่หลังเวทีแล้ว สวัสดีครับไม่ได้ยินเสียงเอา อยู่ทางไหนสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสามร้อยเก้าสิบหกคนนะครับเดี๋ยวเรา กลับไปหน้าเวทีกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังเวทีก็กว้างครับวันนี้ลมแต่ต้องคอยดูฉากช่วยกันนะทุกคน ใครมาหน้าเวที ใครมาหน้าเวทีแล้วก็ มาดูฉากช่วยกันนะครับ เพราะว่าเรา มีประตูโดเรมอน บาย มีหลวงพ่อองค์ใหญ่มากเลยนะครับทุกคน เป็นบุญเป็นกุศลนะครับที่เราได้ มาเฮ็ดบุญนำกันที่หน้าเวทีระเบียบวาทศิลป์นะครับ จากกัน อ่าตอนนี้เราก็กำลังซาวเสียง sound check นะครับทุกคน ลำโพงดังดี ลมดีลูกโป่งหลายพรุ่งนี้มีไลฟ์สดนะครับทุกคนอย่าลืมมารับชมไลฟ์สดด้วยกันนะครับ พรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับระเบียบวาทศิลป์ ศิลปินมหาชนนะครับมีโชว์ใหม่เพลงใหม่แน่นอนนะครับคิดถึงกันก็เข้ามาดูนะครับในกลุ่มปิดไลฟ์สดระเบียบวาทศิลป์ โอ้อาจารย์แซมยัง ทำการซ่อมไฟยังไม่เสร็จเลยนะครับ อยู่กับสบู่อิงออนครับอันนี้เป็นบูธสบู่อิงออนก็จะ มีสบู่คอยขายนะครับ สามก้อนหนึ่งร้อยบาทสามก้อนหนึ่งร้อยบาท เท่านั้นนะครับ โอ้ยังซ่อมไม่เสร็จเหรอครับ อ๋อนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้โห เสร็จตัวนี้มีตัวอื่นอีก <laughs> เสร็จตัวนี้แล้วมีตัวอื่นอีกนะครับ อืม นี่นะครับ อะไรไม่รู้ แต่อาจารย์แซมทำซ่อมอยู่
หนึ่งสองสามสี่
สวัสดีครับ
เสียงจากวิธีทำการแสดงของระเบียบวาทศิลป์ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกนามครับ
ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับวันพรุ่งนี้นะครับมีไลฟ์
วัดนนลีพร้อมด้วยกราบสิพี่น้องเป็นหมอลำชาวบ้านนนลี พี่น้องชาวตำบลหนองไผ่ล้อมนะครับพี่น้องสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์อันเป็นที่รักยิ่งของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
การแสดงกำลังจะเริ่มแล้วนะครับทุกคน
พี่น้องครับวันนี้ดีใจครับได้มีโอกาสได้นำผลงานการแสดงของระเบียบวาทศิลป์นะครับได้ย้อนรอยถอยหลังกลับมารับใส่พี่น้องในเขตจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หลายงานหลายครั้งหลายโอกาสในหลายหมู่บ้านได้รับความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับในหลายหมู่บ้านหลายๆอำเภอนะครับในเขตจังหวัดสุรินทร์
อย่าลืมมา ให้กำลังใจกันนะครับที่หน้าเวทีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆทุกท่านภาพเสียงชัดเจนดีไหมครับ
ที่การต้อนรับกับระเบียบวาทศิลป์นะครับเมื่อนี้ก็เช่นเดียวกันครับคือกับพี่น้องชาวนนลี่นะครับที่การต้อนรับกับระเบียบวาทศิลป์นะครับในสำหรับคำขึ้นมื่อนี้กันนำตอนนี้ด้านหน้าเวทีพี่น้องอุ่นหนาฝาครั้งนะครับมาเป็นกำลังแรงใจกันอย่างล้นหลามขอบคุณทุกการต้อนรับทุกครั้งทุกโอกาสครับพี่น้องครับช่วงนี้ขออนุญาตนะครับกับเรียนเชิญไปยังทางด้านของคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทางผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่เพิ่นสิให้เกียรติขึ้นบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ในการกล่าวเปิดงานนะครับในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะครับเอาละพี่น้องครับก่อนที่สิเข้าสู่พิธีการการเปิดงานด้านบนเวทีนะครับในช่วงนี้นำพาทุกท่านนะครับมาพบกับกลุ่มบริษัทผู้ให้การสนับสนุนหลักของระเบียบวาทะศิลป์นะครับซึ่งมีบูธสินค้าพร้อมกับบูธผลิตภัณฑ์นะครับอยู่ด้านหน้าเวที
วันนี้ไม่มีไลฟ์หน้าเวทีนะครับทุกๆคนครับ พรุ่งนี้เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดระเบียบวาทศิลป์นะครับเมื่อกี้เห็นเหมือน
นะครับอยู่ด้านอ่าอยู่ด้านหลังนะครับของพี่ของน้องเด้อ นะครับในสำหรับมื้อนี้กันเนาะ
พระเอกโบ sound check เพลงใหม่ไปด้วยนะครับทุกๆคนครับ
ฝากไว้จากกลุ่มบริษัทผู้ให้การสนับสนุนหลักของระเบียบวาทะศิลป์ฤดูกาลปีนี้ครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม
สวัสดีครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรใหม่ สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละสิบบาทนะครับซึ่งอยากบอกพี่น้องว่าในตอนนี้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเพิ่นฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนะพี่น้องเด้อโดยบริษัทโอสถสภาฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละสิบบาทเท่านั้นรหัสใต้ฝามีค่าอย่าทิ้งนะครับพี่น้องเอาฝากตอนไว้นับกันแล้วกันสำหรับรหัสใต้ฝาจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นบนจอนะครับให้ดูกติกานะครับสำหรับการที่จะร่วมกิจกรรมหรือว่าร่วมสนุกจากฝาของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะรหัสใต้ฝามีค่าอย่าทิ้งนะครับแบบ วี ที อาร์ ที่อยู่บนจอนะครับพี่น้องเบิ่งชมกันได้สามารถสแกนสแกนผ่าน ไลน์ แอดหรือว่าจะพิมพ์แอดนะครับผ่านแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แอท เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่า แอท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับในการร่วมที่จะลุ้นรับของรางวัลหรือนะครับในการลุ้นร่วมกิจกรรมปลดหนี้จากใต้ฝาของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ในการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับเมื่อนี้พี่น้องนะครับสามารถซื้อ เอ็ม ร้อย แล้วว่าจะเป็นสูตรเก่าสูตรใหม่หรือว่าสูตรใดก็ตามแต่นะครับทุกฝามีค่าอย่าทิ้งนะครับเลขรหัสใต้ฝาพี่น้องแห่งทรงหลายแห่งได้หลายนะครับเอาฝากพี่น้องไว้นะ
ตกใจหมดเลย
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับจากฝาของเอ็ม
สวัสดีครับตกใจหมดเลย
หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราฉลองครบรอบ สี่สิบปีโดยบริษัทโอสถสภาจำกัดครับร่วมกับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานอันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาบ่ว่าสิเป็นนะครับปลูกเขาเขาหน้าปีเขาหน้าปังปลูกอ้อยปลูกมันพืชผักสวนครัวต่างๆอยากได้ปุ๋ยนะครับเอามาใส่นะครับผลิตผลทางการเกษตรของพี่ของน้องนะครับให้ได้สมดังใจหมายเอาพี่น้องฝากไว้ทั้งสี่สูตรนะครับจากปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานนะครับว่าสิเป็นเร่งผลผลิตเร่งรากเร่งใบให้ธาตุอาหารสำหรับพืชนะครับพี่น้องสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ร้านจำหน่ายปุ๋ยหรือว่าร้านผลิตผลด้านการเกษตรนะครับทุก ที่ทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับมีวางจำหน่ายกันแล้วกับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานครับพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรก้อนกลมจากอิงออนครับมื้อนี้สามแบบน้ำกันสามสูตรน้ำกันพี่น้องครับช่วงนี้พี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับไปเฮ็ดเวียกงานนะครับอยู่ตามท้องไร่ท้องนาหรือว่าเหตุการณ์เหตุงานตามที่ต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดเหงื่อไคลนะครับพี่น้องอยากได้นะครับการอาบน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ได้ผิวขาวเนียนนุ่มเด้งแบบเป็นธรรมชาติเอาฝากตอนพี่น้องไว้
อย่าลืมนะครับแฟนๆครับ
เมื่อนี้บูธสินค้าอยู่ด้านหน้างานด้วยพี่น้องชาวสำโรงทาบ
เรามีกลุ่มปิดวันพรุ่งนี้นะครับสามารถ
นะครับฝากตอนพี่น้องไว้นำกันแล้วกันนะครับสำหรับสบู่สมุนไพรก้อนกลมจากอิงออน
ติดตามที่แอดมินปักโพสต์ได้เลยนะครับแอดมินจะปักหมุดไว้ให้แฟนๆนะครับ
สูตรส้มมะละกอสูตรมะขามสูตรจมูกน้ำนมข้าวสามก้อนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์สดกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามไลฟ์สด
ย้ำว่าสามก้อนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น จากสบู่สมุนไพรก้อนกลมอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อนครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เรามาชมกลุ่มปิดระเบียบวาทศิลป์กันนะครับ
พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์กลูต้าเน็กจากดรกังนำนูนเนียนแบบเป็นธรรมชาติอันนี้เป็นกลูต้าชนิดเม็ดพี่น้องครับที่กินบำรุงผิวพรรณ
ขอบคุณครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ
ร่างกายของเฮาให้สดชื่นเปล่งปลั่ง
เดี๋ยวเราจะมาชมกลุ่มปิดพร้อมกันในวันพรุ่งรอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ
นะครับได้ผิวเนียนงามแบบเป็นธรรมชาติตลอดเวลานะครับมีจำหน่ายกันแล้วนะครับอยู่ที่ร้านขายยาทั่วประเทศกับกลูต้าเน็กจากดรกังนำผิวขาวกระจ่างใส
ตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้วโอ้ดูทั้งไลฟ์สดดูทั้งหน้าเวที แม่อย่าลืมอุดหนุนกลุ่มปิดกันนะครับ
นวลเนียนแบบเป็นธรรมชาติครับ
สวัสดีแฟนๆระเบียบวาทศิลป์ทุกท่านนะครับ
พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์วิกซอพลิงวิกซอโกรวิกซอสมาร์ทน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำที่ขจัดคราบเร็วไวภายใน สิบห้าวินาทีพี่น้องหลายท่านหลายคนมีปัญหาเรื่องคราบจุดด่างดำเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่เกาะติดตามพื้นของน้ำของพี่ของน้องใส่แล้วนะครับอียังกับบ่เห็นผลบ่ได้จักเทือเอาลองเบิ้งนะครับมื้อนี้เอาวิกซอมาแนะนำให้พี่น้องนะครับไปใส่กันเบิ้งสิบห้า
หนองคายชัดเจนดีนะครับโอเคครับ
วินาทีเท่านั้นในการทำความสะอาดขจัดคราบได้สะอาดเร็วไว
หนองคายชัดเจนอุบลชัดเจนสวัสดีครับ
กับผลิตภัณฑ์วิกซอที่สำคัญครับมีสารป้องกันนะสารเคลือบกันคราบป้องกันคราบไม่ให้กลับมาเกาะติดคือพื้นของน้ำของพี่ของน้องอีกพร้อมนะครับนั่นคือสิ่งที่ดีจากวิกซอสามขวดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นสามารถสอบถามได้ที่บูธสินค้าจากวิกซอของเรานะครับราคาพิเศษโอกาสดีหน้าที่ทองมณีครับเอามาฝากมาตอนพี่น้องชาวสำโรงทาบพี่น้องสุรินทร์ในสนามมณีกันนะครับพร้อมด้วยซีซีครีมจากระเบียบวิงไบรท์เสกผิวใสในพริบตาผลิตภัณฑ์ครีมจากระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้ปีที่สามกันแล้วที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่บอกมาพี่น้องได้ใส่กันนะครับท่านใดก็ฝากตอนพี่น้องไว้นำกันแล้วกันเด้อนะจากระเบียบวาทะศิลป์ครับเอามาฝากมาตอนพี่น้องจากกลุ่มบริษัทผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ครับเอาล่ะพี่น้องครับช่วงนี้คณะกรรมการไปจัดงานทางพีพิธีกรนะครับเพิ่นกลับมาพร้อมแล้วยังบริเวณด้านหลังเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่สีเกียรตินะครับในการเชิญท่านผู้หลักผู้ใหญ่และก็ดำเนินพิธีการ
สวัสดีทั้งสามร้อยเจ็ดสิบสี่คนนะครับ โอเคครับแฟนๆอีกสักครู่การแสดงเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
การเปิดงานบนเวทีอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะ
อย่าลืมมารับชมกันได้ที่หน้าเวทีระเบียบวาทศิลป์วันนี้